โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องหมูอี๊ดทีวีแล้วคุณอยู่กับเกม FC Mobile นั่นเองนะครับ ก็สวัสดีวันหยุดนะสำหรับวัย ทำงานนะคนทำงานก็วันนี้เป็นวันแรงงานนะครับก็ วันนี้วันหยุดนะแล้วพรุ่งนี้หวยออกก็อย่าลืมไปลุ้นกันด้วยนะครับ อ่ะวันนี้ผมมาทำอะไรนะครับผมจะมาเล่น บูคาโยซาก้านั่นเองนะครับ นี่ฮะจัดมาแล้วนะทุกคน นี่ครับผมยอมขายซาร่านะครับขายซาร่าทิ้งนะซาร่า โอ วี อาร์ สูงกว่านะครับ skill move สี่ดาวด้วยนะแต่ว่า ผมชอบไหมนะครับผมรอวันนี้แหละนะครับวันที่ ซาก้ามันจะมีการ์ดที่มันดีๆบ้างนะครับเพราะว่าผมยกตัวอย่างอย่าง คุโบะนะครับยัง โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม เองเอ้ยเลยนะฮะยัง โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม เลย แล้วอาคิมซีเอ็กอย่างเงี้ย โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่แล้วซาก้าผมอะ สักหน่อยไม่ได้หรือในที่สุดก็มาสักทีนะครับก็ รอนะครับเพราะว่าก่อน ถ้าตัวนี้ยังไม่ออกมันก็จะต้องไปเล่นตัวเก้าสิบสองเนาะทุกคนเนาะ ผมว่า มัน มันไม่โอเคอะนะครับก็ นี้ก็ได้จัดมาแล้วนะฮะก็ โอ วี อาร์ เก้าสิบหก นะ standard แบบยังไม่อัพนะครับวันนี้ผมซื้อเม็ดแดงมานะครับก็ หนึ่งร้อย โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย พอดีนะครับแล้วก็ฝึกไปที่ยี่สิบสองนะอะไรผมหมดนะทุกคนก็เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนสูงครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดครับ แล้วก็ความถนัดเท้าซ้ายห้าขวาสี่เนาะ ตัวนี้ก็จะอัพเท้าจากด้านขวานะครับมาเป็นสี่แล้วนะซาก้านะครับสามารถยิงได้แล้วนะฮะ เนาะน่าจะยิงได้เนี่ยผมว่าเท้าสี่แล้วแหละ นะครับก่อนหน้านี้จะเป็นสามนะครับแล้วก็ skill move ยังสามดาวเหมือนเดิมนะฮะ พลังงานให้มาสี่ดาวครึ่งครับส่วนตำแหน่งที่เล่นได้ก็มี อาร์ เอ็ม นะครับมีปีกอ่าปีกตัวต่ำนั่นแหละนะครับนี่ฮะเดี๋ยวมาดู stat กันครับ ฝีเท้านะครับหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับการเร่งความเร็วหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบวกยี่สิบห้าแล้วก็ความเร็วการวิ่งครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า การเลี้ยงบอลครับหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับแล้วก็การเลี้ยงลูกหนึ่งร้อยยี่สิบแปด การควบคุมลูกบอลหนึ่งร้อยยี่สิบหกครับแล้วก็ความว่องไวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บวก ยี่สิบห้านะครับแล้วก็ปฏิกิริยาครับยี่สิบห้าบวกหนึ่งร้อยสิบหกนั่นเอง สมดุลครับหนึ่งร้อยเจ็ดนะฮะ นี่มีการโมงด้วยนะครับหกสิบเอ็ดบวกสิบนะฮะก็ไม่รู้ จะไอ้นี่ทำไมนะเพราะว่าไม่ได้โมงนะฮะนี่การรับครับหกสิบเจ็ดนะฮะสภาพร่างกายครับแปดสิบสามแล้วก็ความแข็งแรงครับแปดสิบความก้าวร้าว อ่าแปดสิบเก้านะครับถือว่าความแข็งแรงพอได้นะผมว่าพอฟัดพอเหวี่ยงนะยังโอเคอยู่ถือว่าไม่บางจนเกินไปนะครับ ส่วนการส่งบอลครับอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดครับการส่งลูกใกล้ครับหนึ่งร้อยสิบแปด ลูกไกลเก้าสิบแปดนะครับแล้วก็การมองครับ หนึ่งร้อยสิบการเปิดบอลหนึ่งร้อยเจ็ดครับแล้วก็เส้นโค้งครับหนึ่งร้อยเจ็ดนั่นเอง ส่วนการยิงครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด การทำประตู หนึ่งร้อยสิบเก้าบวกสิบ ก็ยิงลูกไกลครับ หนึ่งร้อยเจ็ด นะฮะ พลังยิง หนึ่งร้อยเก้า การควบคุมตำแหน่งครับ หนึ่งร้อยสิบแปดบวกสิบ ลูกวอลเล่ หนึ่งร้อยหก นะครับ แล้วก็ลูกโทษครับ เก้าสิบ นั่นเอง สำหรับบูคาโยซากานะ ส่วน work rate เป็นสูงกลางครับ มีพลังแฝงให้มาสองอย่างครับ ยิงปั่นโค้งแล้วก็เหนือชั้นนะ บางคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันสามดาวเนาะ มันจะใช้ lane change ไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องไปพลิกแพลงนะ ใช้ skill อย่างอื่นกันดูนะครับ ผมก็ น่าจะไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่าผม ไม่ได้เน้นอยู่แล้วนะฮะ lane change นะครับ ส่วนราคาครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านนะครับสำหรับเม็ดแดงนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปจัด head to head ให้ดูสักเกม นะครับ ก็ก่อนที่จะไปนะครับ ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ
Over Top Up ร้านบริการรับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนคน และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วมากกว่า ห้า ปี ช่องทางการให้บริการ Website Over Top Up หรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook และ Line ไอ ดี at over underscore top up อย่าลืมใส่แอดกันด้วยล่ะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม
นั่นแหละทุกคนก็ฝากไปอุดหนุนร้าน Over Top Up ด้วยนะครับ ก็ใครที่สนใจที่กำลังจะเติมพาร์ทนะครับ อยากเติมในราคาถูกก็ไปเติมที่ร้าน Over Top Up ได้นะ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะ อ่า นี่ครับ เจอกับปารีสนะครับ ก็ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ ซาก้านี่คือเกมแรกนะครับ ถ้าใครดูผมรีวิวซอนไปเมื่อวานก็แรงเท่านั้นนะนะฮะ อ่าฮะ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า ฝั่งเขามีซอนนะครับ ตอเรส แล้วก็โอไวรันนั่นเองนะครับ มาเราได้เคลียร์ก่อนนะครับ มาที่ซาก้าครับ วันนี้เตรียมตัวมาดีผมเปลี่ยนเบอร์เสื้อนะฮะ เป็นเบอร์เจ็ดนะครับ โรดี้ครับ กลับมาที่โรดี้ให้วิเอร่า จ่ายติด ไปกูดิดไปที่ซอนครับ ฮาเลน อ่า จ่ายติดอีกแล้วครับ มาแคมเบล ตอกส้นกลับมาให้โรดี้แล้วถึง กูลิตวิเอร่า มาครับ ซาก้า มา สามตัวฮะ ด้านหน้าไม่ไหวครับ คืนมาที่โรดี้ก่อน มาที่สมอต้า มาที่ซาก้าครับผม ตัดกลางมา แล้วตอกส้น อุ้ย มันหน่วงหน่วง ตอกส้น ยิง โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้โห มาเลยฮะ นี่ครับ เต้นซัมบ้าเฉยเลยนะฮะ <laughs> มาลูกแรกครับ นี่ครับ พอเราไม่มี lane change เราก็ต้องใช้ skill อื่นนะทุกคน ตอกส้นมาครับ เฮ้ยทำไมมันหน่วงหน่วงวะทุกคนเนี่ยไม่ลื่นเลยนะครับ เป็นที่ เน็ตเขาหรือเปล่าพาผมปิงไปด้วยเนี่ย มัน หน่วงหน่วงอะเนี่ย ซอน ยังไง เฮ้ย เอา อุ้ยอะไรโดนเฉยเลยครับโอ้โห กองหลังผมไม่เข้าบอลนะฮะ นี่ครับ โดนยิงเข้าไปฮะเรียบร้อยฮะ หนึ่งหนึ่งเลยครับเฮ้ยมันหน่วงว่ะทุกคน โอ้โหแย่เลยนะครับ กะว่าจะลื่นๆสักหน่อย อืม ไอตอนไม่เล่นออนไลน์นี่ไม่เป็นอะไรนะครับไม่มีปัญหานะครับ พอเล่นปุ๊บเนี่ยมีอาการหน่วงๆนะครับภาคหลังนี้รู้สึกเป็นบ่อยไม่รู้เป็นอะไรนะครับ มีใครมีเป็นเหมือนผมไหมฮะถ้าเป็นก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ จะได้ไม่รู้ว่าเป็นอยู่คนเดียวนะฮะ มาครับซาโมต้าอู้ล้ำหน้าครับ เอ่อให้มาที่ซอนนะทุกคน <laughs> ผมนึกว่าซาโมต้านะซอนต้องไม่อยู่ฝั่งนี้ยังไงเนี่ย มีขำมีขำ อีกนิดเดียวไม่ล้ำนะแต่ทีนะถ้าไม่ล้ำนี่รู้เรื่อง โอ้ถ้ามัน โอ้มันหน่วงมากเลยทุกคน มาครับตอเลสมาเล่นแบบหน่วงๆนี่แหละ จบครึ่งแรกครับเสมอกันไปหนึ่งหนึ่งฮะ มาครับ เนี่ยผมว่าเน็ตเขาก็ปิงๆเหมือนกันนะทุกคน กุลิต มาครับถึงซอน ยังมาได้ คอมพานี เวล่าตัดได้สวยมาฮาแลนด์ ซาก้ายังไม่มาครับผม ซาก้าไม่มาก็ไปแล้วจังหวะนี้มันต้องลุยแล้ว ขอบคุณโทษเอ็ดเชงอ้าวดักอย่างนี้จุดโทษดิ เรียบร้อยครับ มาจุดโทษ คมคม นี่ยิงไปกลางเลยนะไม่กล้ายิงออกทางอื่นนะ เพราะผมยิงไม่ค่อยเข้านะทุกคน มา สองหนึ่งครับ ตูเล่ครับให้มาที่ฟิมบง กลับมาตูเล่ครั้งฝั่งเขาจะ บุกบ้างครับโอเวรันมาที่ซอนตอกส้นแล้วหลุด จากซาโมต้ามาได้ มาเสียครับ ฟาวฟาวนะฮะ ฟรีคิกยิงยากอยู่นะผมว่าลูกนี้ มาครับ แน่ไม่ยิงแล้วอย่างเงี้ย อ่านี่ครับ ถ้าช้าๆนี่ไม่ยิงนะถ้าคนยิงมันจะยิงรีบยิงนะครับ อันนี้ประสบการณ์ล้วนๆนะทุกคน เนาะเพราะว่า ผมก็เป็นอย่างนี้นะอ้าวแล้วซาก้าวิ่งเข้ามาอย่างนี้ตัดกับเรียบร้อยหรือเปล่าซ้ายเรียบร้อยอะสองเม็ด สามหนึ่ง วิ่งเอาเอาเรื่องนะซาก้านะ เก่งอยู่นะทุกคน นี่ครับหาช่องดีด้วยครับลูกยิงซ้ายถนัดนะฮะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะไปลองยิงขวาดูนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ มา ชนะใสๆนี่ขนาดแหลกนะเนี่ยขนาดปิงนะเนี่ยหน่วงนะเนี่ยถ้าไม่หน่วงนี่โอ้โห double แฮตทริก มาครับยังลุ้นแฮตทริกได้อยู่นะมาสองลูกแล้ว อ้าวแล้ว อย่างนี้เรียบร้อยหรือเปล่ามาครับ โอ้ นี่นี่ ตะกี้ผมคิดไม่ทันนะมันไม่มี lane change นะครับซาก้าก็เลย ถ้าวิ่งเข้าไปตะกี้ถ้ามี lane change มันจะเล่นง่ายกว่านี้แหละนะ อ่าเขาก็ อ้าวออกนะฮะน่าจะออกนะครับ เจอ สามหนึ่งเข้าไปไม่เล่นเลยนะ เวลาจะหมดแล้วแทนที่จะรอสักหน่อยโอ้โหใจร้อนจริงๆวัยรุ่น มาครับซาก้าฮะ ตอกส้นหนึ่งที อันนี้เจอบอทแล้วนะทุกคน ไม่อยากเล่นแล้วอะ จริงๆผมว่าน่าจะ คนที่ออกงี้นะครับออกแบบไม่ได้เน็ตหลุดอะผมว่าน่าตัวเกมน่าจะมีการปรับนะให้ให้แพ้ไปเลยนะผมว่านะ เนาะบางคนเขาขี้เกียจรอขี้เกียจเล่นกับบอทอะนะ นะครับก็ นี่แหละนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับบูกาโยซาก้านะก็เก่งนะเก่งเก่งเก่งผมถือว่าเก่งนะครับ แฟนอาร์เซนอลก็น่าจะจัดกันทุกคนแหละผมคิดว่านะครับเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะวันนี้ก็มาเล่นสักเกมเดียวนะครับเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะไปทำภารกิจเพราะผมยังไม่ได้ทำนะครับก็ ขอกลับลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ